สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลับตาฟัง podcast อยู่กับผมก่อนครับ Close your eyes. You're listening to หลับตาฟัง podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลับตาฟัง podcast ใน episode นี้เนี่ยเราจะมาพูดต่อเนื่องนะครับจาก episode ที่แล้วกัน ก็คือ อี พี ที่แล้วของเราเนี่ยเราจะพูดถึงอกหักทำไมถึงเจ็บใช่ไหมครับ และในเมื่อเราทำความเข้าใจกับความเจ็บจากการอกหักแล้วเนี่ยใน อี พี นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะจัดการกับความรู้สึกอกหักกันครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกแปด ท่านผู้ฟังครับ ผมรู้ดีว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปสอนใครนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการฮีลใจหรือว่าสอนใคร move on เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยบางทีก็ยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าความรู้สึกของแต่ละคนนะครับ แล้วก็มุมมองเรื่องความรักของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันครับ แล้วก็ในแต่ละบุคคลก็จะมีสมการที่มันไม่ตายตัว แล้วก็แตกต่างกันไปในการหาทางออกของปัญหานั้นๆนะครับ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาสอนอะไรนะครับ เพียงแต่อยากจะแนะนำอะไรดีๆนะครับที่ไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเคยคือบางข้อเนี่ยมันเคย work ครับ แล้วมันเคยได้ผลกับผมจริงๆนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาเข้าเนื้อหาของเราเลยดีกว่า เนื้อหาของเราวันนี้นะครับ มาจากเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปอ่านเพิ่มเติมหรือว่าอยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับ topic ของบทความของเราในวันนี้นะครับ คือ How to ease the pain of heartache แปลเป็นไทยนะครับ วิธีบรรเทาใจในวันอกหัก ซึ่งในวันนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน ห้า วิธีนะครับผม ซึ่งในแต่ละวิธีเนี่ยผมก็คิดว่ามันได้ผลนะครับ เพราะเท่าที่ดูมาในแต่ละเว็บไซต์เนี่ย เว็บนี้ดู ดูแนะนำวิธีได้ general สุดแล้วนะครับ ก็คือปรับใช้ได้กับทุกๆคนนะครับ มาดูกันที่วิธีแรกครับ accept your feelings แปลเป็นไทยได้ว่าทำใจยอมรับ ข้อนี้เนี่ยดูเป็นข้อที่ใช้คำพูดสวยหรูแล้วก็ดูง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เหมือนแบบว่าก็แค่ยอมรับความเป็นจริงอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมเข้าใจนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด และผมรู้ดีเลยแหละว่ามันพูดง่ายมาก แต่ว่ามันทำยาก ปัญหามันคืออย่างนี้ครับ มันเป็นคำพูดที่พูดง่ายแต่ทำยากก็จริงนะครับ แต่ความจริงที่แสนโหดร้ายคือมันเป็นวิธีที่ได้ผลจริงๆครับ ในในตัวของบทความเนี่ยเขาบอกเอาไว้นะครับว่าไอ้วิธีนี้เนี่ยในเชิงปฏิบัติจริง คือเขาไม่ได้ต้องการให้คุณจะต้องรู้สึกยอมรับได้ในทันทีนะครับ แต่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคอยนึกนะครับอยู่เสมอว่าไม่เป็นไรเราสามารถที่จะเศร้าได้นะครับ แล้วก็ you are not alone in being heartbroken ก็คือคุณไม่ใช่คนเดียวนะครับที่อกหัก ยังมีอีกหลายล้านคนนะครับผมที่เคยอกหัก หรือว่ากำลังอกหักอยู่ในตอนนี้นะครับ It's okay to love someone you're no longer with ก็คือมันไม่เป็นไรเลยครับที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งทั้งๆที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือรักจากไกลๆก็ได้นะครับ เขาบอกเอาไว้อีกนะครับว่าการยอมรับความรู้สึกของตัวเองเนี่ย การยอมรับความเป็นจริงให้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องโง่เขลาแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรนะครับ เพราะวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นครับ แล้วก็เมื่อเรายอมรับได้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็จะเริ่มมองเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังบอกอีกว่าถ้ายังไม่สามารถยอมรับได้ทันทีนะครับ ให้ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เช่น การใจดีกับตัวเองเข้าไว้นะครับ Be honest about how you feel ก็คือให้ซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองนะครับผม หาจุดที่อยู่แล้วเราจะสบายนะครับ ให้ตัวเองได้พักผ่อนให้อยู่ในจุดที่มันสงบ แล้วก็เหมือน concentrate หรือว่าสนใจแต่กับสิ่งสิ่งที่มัน simple หรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต ความรู้สึกของเราหรือว่าชีวิตประจำวันอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าให้ตัวเองจมอยู่กับอดีต ข้อต่อไปนะครับ Give yourself permission to grieve แปลเป็นไทยคือถ้าเสียใจก็ปล่อยออกมาครับ คือปล่อยให้ตัวเองเนี่ยได้เสียใจบ้างนะครับ ไม่ต้องพยายามเก็บมันเอาไว้ซะหมด มันไม่เป็นไรนะครับที่จะร้องไห้หรือว่าเสียใจ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่ต้องพยายามที่จะเข้มแข็งตลอดเวลานะครับ ซึ่งในข้อนี้ เขาบอกเอาไว้ว่า อย่าพยายามฝืนนะครับ ที่จะทำเหมือนว่าทุกอย่างมันไม่เป็นอะไร ทั้งๆที่เราอยู่ในสภาวะใจพังแบบนี้นะครับ เขาบอกให้เราปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้ ปล่อยให้ตัวเองได้เสียใจมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่จะ release sadness ก็คือปลดปล่อยความเศร้าออกไปบ้าง มันก็ทำให้เรารู้สึกเบาลงได้นะครับ เขาบอกเอาไว้อีกว่าไอ้ความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะมาเป็นระลอกครับ มันไม่ใช่ว่าคุณจะรู้สึกแย่ครั้งนี้ ครั้งหนึ่ง แล้วคุณร้องไห้ไปเนี่ย ต่อไปคุณจะไม่ร้องไห้นะครับ มันคือเป็นระลอกของความเสียใจก็คือ มันอาจจะมาอีก คุณก็ร้องไห้เพื่อปลดปล่อยมันออกไปอีก หรืออีก สาม วัน เจ็ด วัน คุณไปเจออะไรที่ทำให้เสียใจหรือทำให้นึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ร้องไห้อีกก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องร้องแล้วจบภายในวันนี้ หรือว่าไม่ร้องเลย หรือว่าพยายามเข้มแข็งอย่างสุดความสามารถ อันนั้นก็ฝืนเกินไปนะครับ วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยคือการปล่อยให้อารมณ์เรา ปล่อยให้ความรู้สึกเรามันหลั่งไหลออกมาครับ เพื่อที่จะรู้สึกเบาใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกโล่งมากขึ้นด้วยนะครับ และอีกอย่างนึงครับ ผมค่อนข้างที่จะสนับสนุนข้อนี้มากๆเลย คือว่ามันเป็นก้าวแรกเลยนะ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เราจะสามารถ accept your feelings ก็คือจุดที่เราจะสามารถยอมรับความรู้สึก หรือว่ายอมรับความเป็นจริงได้เนี่ย เราต้องผ่านช่วงที่เราปล่อยให้ตัวเองได้เศร้าก่อนครับ ผมคิดว่าข้อนี้สำคัญสุดแล้วในการที่จะฮีลใจในวันที่รู้สึกไม่ดี หรือวันอกหักแบบนี้นะครับ ก็คือเราปล่อยออกไปให้เต็มที่ถูกไหมครับ ไม่มีใครจะโศกเศร้าไปได้ตลอดชีวิต แล้วก็ไม่มีใครที่จะมีความสุขไปได้ตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้มันต้อง balance กันครับ ข้อต่อไปนะครับคือ get some exercise ออกกำลังกายนั่นเอง ข้อนี้ค่อนข้าง basic เลยนะครับ ให้เราขยับร่างกายบ้างนะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่ได้ผลอย่างชะงัดจริงๆนะครับ คือผมเข้าใจนะครับว่าหลายคนเนี่ยเวลาอยู่ในช่วงเวลาอกหักแบบนี้ ไม่มีกระจิตกระใจจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายหรือขยับตัวนะครับ อยากจะนอนเฉยๆ อยากจะนั่งฟังเพลง ไม่อยากแม้แต่จะกินข้าวนะครับ แต่ว่าท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าวิธีนี้นี่แหละ จะทำให้สมองของเราปลอดโปร่งแล้วก็ไม่คิดอะไรที่มันฟุ้งซ่านแน่นอน มันมีคำกล่าวหนึ่งครับ ในบทความนี้ซึ่งผมค่อนข้างเห็นด้วยมากๆ คือ when your body is busy your mind isn't แปลเป็นไทยนะครับก็คือ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยมันขยับอยู่ สมองของเรามันจะโล่งครับ อันนี้ถ้าแปลตรงตัวเลยเนี่ยคือ คือถ้าเราทำร่างกายของเราให้มันยุ่งเอาไว้ครับ สมองของเรามันจะโล่งครับ เหมือนกับว่าเรา เหมือนกับว่าเราเลือกโฟกัสว่าเราจะให้ร่างกายของเราเนี่ยเอาพลังงานไปใช้กับอะไร ระหว่างการขยับร่างกายกับเอาพลังงานของเราไปใช้กับการคิดฟุ้งซ่านอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยค่อนข้างเยอะเลย มัน release stress แล้วก็ช่วยคลายเครียดได้ดีมากๆนะครับ อันนี้เห็นด้วยนะครับ เขาก็มี suggest วิธีมานะครับ ว่าให้ทำอะไรบ้าง อย่างง่ายๆเลย เขาบอกให้เริ่มต้นแบบ simple มากๆ ก็คือลองเดินสัก สิบ นาทีต่อวันนะครับ เดินไปไหนก็ได้ครับ เดินไปเซเว่นหน้าบ้าน หรือว่าลองเดินเดินเที่ยวก็ได้ครับ หรือจะเดินวนไปมาอยู่ในบ้านก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่เบื่อหรือว่าไม่รู้สึกเวียนหัวนะครับ เขาบอกว่าเดินเนี่ยสัก สิบ นาทีต่อวัน ก็ช่วยทำให้สมองของเรามันปลอดโปร่งมากขึ้นนะครับ เขาบอกกับเราอีกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยเร่งอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วไอตัวคอร์ติซอลเนี่ยจำได้ไหมครับ ที่เราพูดกันใน อี พี ที่แล้ว ว่าคอร์ติซอลเนี่ยเป็นสารที่เป็นเป็นฮอร์โมนนะครับที่มีหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับความเครียดอะไรต่างๆ แบบนี้ ซึ่งออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยลดไอระดับของคอร์ติซอลลงนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันคลายเครียด แล้วก็สมองโล่งขึ้นแน่นอนนะครับ ข้อต่อไปนะครับ spend time in nature คือใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินะครับ เขาว่ากันว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นเหมือนยารักษาโรคที่ดีที่สุด ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงนะครับ การออกไปอาบธรรมชาติเนี่ยอาจจะฟังเป็นเรื่องยุ่งยากนะครับในสมัยนี้ เพราะว่ากว่าเราจะได้ไปเจอป่าไปเจอเขา หรือว่าได้ไปเที่ยวสักทีหนึ่งเนี่ยมันต้องจัดการตารางงานต้องมีเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณมีเวลาจริงๆ แล้วก็อยากจะพักผ่อนฮีลใจจริงๆเนี่ย การเลือกที่จะหันเข้าหาธรรมชาติ ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ได้ผลดีกว่าหลายๆข้อที่ผ่านมาเลยนะครับ เขาบอกเอาไว้ครับว่าการอยู่กับธรรมชาติเนี่ยครับมันไม่ได้ช่วยแค่เวลาเรารู้สึกดิ่งดาว หรือว่าเวลาเรารู้สึกเศร้าอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังลดความเครียดได้ด้วย แล้วก็ยังช่วยทำให้เราเนี่ย improve concentration ทำให้เรามีเขาเรียกว่าจดจ่อ มีพลังจดจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มมากขึ้นด้วย และอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือ boost the immune system นะครับ ก็คือช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ซึ่งไอ้ภูมิคุ้มกันเนี่ยผม ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ามายังไง แต่ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเราได้ออกไปใช้ชีวิตนะครับ เราได้ออกไปเจอนู่นเจอนี่เจอนั่น มันก็เพิ่มภูมิคุ้มกันของตัวเราได้เหมือนกันนะครับทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น เพราะว่าไปเดินป่าหรือว่าไปเที่ยวทีนึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราไปชมสิ่งสวยงามอย่างเดียวนะครับ เราต้องเดินใช่ไหมครับ เราต้องเดินชม เราต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะครับ การหันเข้าหาธรรมชาติเนี่ย ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลย มาดูกันที่ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ห้า แล้ว ก็คือ distract yourself แปลเป็นไทยคือการดึงดูดความสนใจก็คือเบี่ยง เออต้องใช้คำว่าเบี่ยงเบนสิเนาะ เบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองนะครับ ออกไปจากสิ่งที่จะทำให้เราคิดแต่เรื่องลบๆ เขาบอกเอาไว้นะครับว่าในข้อนี้นะครับผมจะค่อนข้างขัดกับในข้อแรกกับข้อสองของเรา เพราะว่าข้อแรกกับข้อสองเนี่ยคือการปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกแย่ถูกไหมครับ ปล่อยให้ตัวเองได้เศร้า แล้วก็ให้เรายอมรับความจริง แต่ในข้อนี้เนี่ยเขาบอกให้เราเบี่ยงเบนไปเลยครับ ให้เราหันเหความสนใจจากสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกเศร้าออกไปเลย ก็คือให้เราลองสนใจหรือว่าลองจดจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับ topic ของความเศร้าเลย ก็คือไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการอกหัก หรือการโดนบอกเลิก หรือการจบความสัมพันธ์ เขาบอกให้เรา concentrate อยู่กับสิ่งที่เราเคยมี passion กับมัน เช่น เพลงที่ชอบนะครับ เพลงโปรดของเรา หรือว่าหนังเรื่องโปรด หรือว่าสถานที่ที่ในสมัยก่อนเนี่ยเรารู้สึกอยากไปเที่ยวหรือว่าตอนนี้นะครับอยากจะไปเที่ยวสักครั้งอะไรประมาณนี้ ก็คือดึงดูดความสนใจของเราออกไปเลยครับ อย่าไปสนใจเรื่องที่จะทำให้เรารู้สึกแย่ แล้วก็ยังมีวิธีอีกที่เป็น activities นะครับที่จะช่วยดึงดูดความสนใจของเราได้อีกก็คือการดูหนัง การทำงานอดิเรกที่ชอบนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีงานอดิเรกที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลองดูครับ ลองหันมาทำสิ่งที่เราเคยชอบหรือว่าเคยมี passion กับการทำมันดู ลองหาเป้าหมายอันใหม่ให้กับตัวเองดูครับ แล้วเราก็จะไม่จมอยู่กับความคิดเดิมๆ ความคิดแย่ๆนะครับ ลองพาตัวเองไปเจอกับสิ่งใหม่ๆก็ได้นะครับ สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ distract yourself ครับ ข้อสรุปของเราในวันนี้นะครับ เรื่องของการอกหักเนี่ย ผมเชื่อว่าแต่ละคนนะครับ มีความรุนแรง แล้วก็ความเสียใจระดับความเสียใจเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เราผ่านอะไรมาไม่เหมือนกัน วิธีการแก้ไขปัญหาหรือทางออกของแต่ละท่านเนี่ย ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่เราไม่ควรจะลืม ก็คือในท้ายที่สุดแล้วนะครับ คนที่จะอยู่กับเราหรือว่าสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดเนี่ยก็คือตัวเราเอง แล้วก็คนที่แคร์เราได้ดีที่สุด เข้าใจเราได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นอย่าหลงลืมครับที่จะรักตัวเอง และถ้าบางครั้งเนี่ยหลายๆอย่างมันรุมเร้าแล้วมันหนักอึ้งจนเกินไปก็อย่าลืมให้เวลากับตัวเองนะครับ ให้โอกาสให้ตัวเองได้พักผ่อนได้พักหายใจนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่จะสามารถทำให้ดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนได้ภายในชั่วข้ามคืน แต่มันต้องใช้เวลาครับ อาจจะเป็นวัน เป็นวันน่าจะน้อยไปนะครับ เป็นอาทิตย์ เป็นเดือนนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนมีเวลาของตัวเองครับ ก่อนจะจากกันไปจริงๆในวันนี้นะครับ เรามาสรุป ห้า วิธีฮีลใจของเราวันนี้นะครับ ข้อแรก accept your feelings แปลเป็นไทยได้ว่าทำใจยอมรับนะครับ ยอมรับความรู้สึก ยอมรับความเป็นจริง ข้อสอง give yourself permission to grieve ให้โอกาสตัวเองได้เสียใจนะครับ ให้โอกาสตัวเองได้เศร้าบ้าง ไม่จำเป็นที่จะต้องแข็งแกร่ง หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำเหมือนว่าทุกอย่างมันไม่เป็นอะไรนะครับ ปล่อยให้ตัวเองเศร้า ร้องไห้บ้าง เสียใจบ้าง ไม่เป็นไรครับ สาม spend time in nature ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ออกไปหาพื้นที่สีเขียวบ้างนะครับ ออกไป relax ไปเที่ยว ไปเดินป่า ภูเขา ทะเล อะไรก็ได้ อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อห้า distract yourself ก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองไปเลยครับ คือเราหันเหความสนใจของเราเนี่ยไปสู่สิ่งอื่นเลย ไม่ต้องมานั่งสนใจกับสิ่งเดิมๆ หรือว่าอย่าให้สมองของเรามันนึกถึงแต่เรื่อง negative หรือว่าเรื่องลบๆนะครับ โอเคครับ สำหรับ episode นี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ฟังมาจนถึงณเวลานี้ แล้วก็ขอบคุณที่ฟังมาจนถึง อี พี สอง นะครับ ส่วนใน episode หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะครับ สวัสดีครับ